เขามีรถบริการฟรีครับที่แรกนึกว่าจะได้ไปกับผีผีไปนั่งข้างหลังแล้วครับ ตรงนี้เขาจะไปข้างหลังนะครับคงไม่ได้ไปข้างหน้าข้างหน้าคือว่าจะไปดูครับว่าเขาจะไปส่งตรงไหน เป็นรถรับส่งบริการฟรีของเทศบาลนะครับ น่าจะเลี้ยวขวาเข้าตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้คือแม่น้ำมันนะครับ เนี่ยเลี้ยวนี่แน่ๆนะครับเลี้ยวแยกนี้ เป็นรถรับส่ง จะดูนะครับว่าเขาจะส่งถึงไหน ตอนนี้ก็มีรถรับฝากรถอีกเยอะอยู่ วันนี้รถมอไซค์ขึ้น50 บาทนะครับ รถใหญ่ก็100สมัยโน้นที่ผมมา20 บาทนะ แรกๆผ่านอีกแยกแล้วครับ น่าจะถึงใกล้งานมากที่สุดนะ ที่จอดรถ เขาอ้อมมาด้านหลังนะครับ แล้วก็จะเป็นวันเวเข้า ดูครับเขาจะส่งได้ถึงไหนจะได้เดินประมาณไหน จะถึงถนนที่จัดงานข้างหน้านี้ละมั้งครับเขาให้เดินรถวันเวทางเดียวอยู่ เราจะจอดให้ถึงไหน งานผีตาโขนนี้จะขึ้นชื่อเรื่องมอเตอร์ไซค์กลุ่มกวนเที่ยวเยอะมากเป็นพันๆคันเหมือนกัน โอ้ถึงเส้นจัดงานจริงๆด้วยครับถึงเส้นจัดงานนะครับข้างหน้าคือเส้นที่เขาจัดงานตรงนี้ก็ให้ แวะเข้าส่งนักท่องเที่ยว ไล่หลังมามีรถแมว <laughs> คนมารวบรถก็มาส่งถึงจุดจอด พอดีครับ ครับหลังจากเดินออกมาสักพัก ก็จะมาถึง เส้นเมนที่เขาใช้จัดงานนะ เดี๋ยวผมจะเดินไปที่ เต็นท์ที่จะจัดงานหลักนะครับ งานผีตาโขนเนี่ยเป็นงานไลฟ์สไตล์นะครับรูปแบบ จะให้แบบสนุก เหมือนกลุ่มพวกลำเซิงนี่ไม่ใช่ จะคนละแบบกัน ก็เริ่มเข้ามานะ คนก็ขอถ่ายรูป
อะไรค่ะ
คนทั้งหมดถ้า ไหลเข้ามานี่ถ้าเท่าที่ดูคน น่าจะเยอะกว่า อะไรนะ บุญบั้งไฟยโสธรบุญบั้งไฟพนมไพรอยู่นะครับเพราะว่า ผีตาโขนนี่เขาติดเทรนระดับโลกไปแล้ว ผมลืมหมวกจนได้ ไม่เป็นไร ได้ร่มมาอยู่ครับ จะสู้ก็แต่ ฝนครับแดดไม่กลัว
แต่ว่าลวดลายของหน้ากากผีตาโขนนะครับถือว่าสุดยอดเลยทีเดียวนะครับ
น่าจะเป็นฟาสต์ฟู้ดร้านอาหารน่าจะกลุ่มอยู่ในนี้
นะครับของทาง
ครับ
วัฒนธรรมและประเพณีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานเลยนะครับสภาวัฒนธรรมเลย
นักท่องเที่ยวก็ ไหลเข้า
สภาวัฒนธรรมอำเภอด่านซ้ายนะครับเครือข่าย
เยอะครับเยอะ
สร้างสรรค์
ถ้าเทียบกันกับทางโน้นเยอะ
ตั้งแต่ซ้ายและ นะครับก็ได้มีกิจกรรมที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะการแสดงจิตวิทยานะครับ
เยอะกว่าเยอะอยู่ ตอนนี้จะใช้คำว่ามีอะไรก็กินแล้วครับ
สิ่งที่น้องๆนะครับได้สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นนะครับเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญนะครับที่ท่านเห็นอยู่ฝั่งของ เจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ฝั่งของท่านประธานนะครับที่ท่านเห็นก็จะมีหน้ากากผีตาโขนนะครับที่ชนะเลิศการประกวด
ตอนนี้ต้องใช้คำว่ามีอะไรก็กิน
ช่วงนี้นะครับครู่เดียวนะครับ
เอาไม่ต้องกินแบบเท่เอามีอะไรก็กินมีน้ำของแบงก์ออมสินก็มาแจกฟรีครับ อันนี้ของแบงก์ออมสินเขามาแจกน้ำฟรีครับ นี่ก็ของการประปาก็ฟรีครับน้ำ
อายุไม่เกิน 18 ปี ประเภทจิตวิทยาน้องๆนะครับที่ส่งเข้าประกวดนะครับรางวัลรองชนะ
วันนี้ตากล้องเยอะครับ
เลิศอันดับหนึ่ง
คนมาจองคิว
นายสุภการหานชนะชื่อผลงาน พ่อพญาตาโขน
นั่นคนจองคิวนั่ง
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนายโกมินคูณเมืองชื่อผลงานผีตาโขนกับเปลวไฟ
ปีนี้มีหลังคาให้ด้วย
แห่งแสง
ดูบรรยากาศ ข้างบนก็มอบรางวัลประกวด ผี หัวผีตาโขนอะไรประมาณนั้น
รางวัลชมเชยอันดับหนึ่งนายสร้างสรรค์บุญสิริ ชื่อผลงานผีตาโขนหน้าขาว
ก็เดี๋ยวรอดูขบวนแห่
รางวัลชมเชยอันดับสองนายอนุสรณ์แสนประสิทธิ์ชื่อผลงานหน้าโหดหนวดคิตตี้ รางวัลชมเชยอันดับสาม
ให้ดูบรรยากาศ
นายพัศพลแสงโสดาชื่อผลงานตัดกิเลส
มี
และรางวัลชมเชยอันดับที่สี่นายสุทธิพงษ์ทุมสงครามชื่อผลงานอิมโฟโร
รถขบวนแห่เขาก็เริ่มเข้ามา
ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับผู้ที่รับถ้วยประทานรางวัลนะครับพร้อมด้วยผู้ที่รับเกียรติบัตรได้บันทึกภาพพร้อมกับท่านประธานนะครับ ขอเรียนเชิญช่างภาพ และโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนะครับผู้จัดการประกวดทุกท่านนะครับได้บันทึกภาพนะครับร่วมกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับวันนี้สภาวัฒนธรรม จังหวัดเลยนะครับ หลายๆส่วนนะครับร่วมด้วยช่วยการจังหวัดเลยนะครับที่ท่าน ได้มามอบรางวัลนะครับต่างๆให้กับน้องๆในวันนี้ครับ ครับและขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกท่านด้วยนะครับถือว่า เป็นการสืบสานศิลปะนะครับอย่างที่มีคำกล่าวที่ว่าเก็บกาบมะพร้าวหวดนึ่งข้าวมาประสานวาดวิมานอนุรักษ์สักลายเด่น เขียนปากเขียนจมูกให้ชัดเจนจังหวัดเลยนะครับยินดีกับน้องๆด้วยนะครับในวันนี้นะครับหลายท่านที่เดินทางมาถึงวันนี้นะครับอยากจะบันทึกต่างวันนี้คึกคักแล้วก็คึกครื้นนะครับบรรยากาศนะครับขบวนเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จ นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับขบวนของพระเวสสันดรชาดกขบวนของท่านเจ้าพระคุณเจ้าแม่นางเทียมนะครับขบวนของกลุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นท้องที่และท้องถิ่นในเขตของอำเภอด่านซ้ายครับขบวนของโขนอิสระต่างๆด้วยนะครับในช่วงของพิธีวันนี้นะครับตื่นตาตื่นใจการแสดงก่อนเปิดงานด้วยนะครับโรงเรียนศรีสองรักวิทยานะครับหลังจากพิธีเปิดก็จะมีการแสดงของผีตาโขนครับโดยเฉพาะผีตาโขนเปิดเมืองนะครับวันนี้ก็ถือว่าจะเป็นกลุ่มผีตาโขนหลากหลายกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของศิลป์สร้างสรรค์ นะครับแล้วก็รวมไปจนถึงหลากหลายท่านที่อาจจะฟังอยู่ทางบ้านด้วยนะครับวันนี้บรรยากาศคึกคักนะครับแล้วก็คึกครื้นนะครับโดยเฉพาะถนนพระแก้วอาสานะครับของเราครับ ครับขออนุญาต
ที่มากที่สุดในโลกนะครับ เพราะว่ามีแห่งเดียวครับ เชิญนะครับผีตาโขนที่เพิ่งมาครับเชิญหน้าเวทีนะครับ เชิญร่วมหน้าเวทีครับผีตาโขน น้องๆลูกหลาน
มีหลากหลายกลุ่มเลยนะครับ สิงห์อีสานไม้งามสามแสงผีตาโขนตำรวจผีตาโขนแอร์เอเชียนะครับ
เมื่อกี้ ฟังชื่อกลุ่มไม่ทันแต่ไปบอกของแอร์เอเชีย
ใช่ครับ ผีตาโขนกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ยังไงก็ มาแจก ตั๋วเครื่องบินเที่ยวบินภายในประเทศ
ครับ
กรุงเทพภูเก็ตให้กับทีมงานพิธีกรครับแจกท่านหน่อย แอร์เอเชีย
ก็ถือว่าสร้างความสุขสร้างสีสันนะครับสำหรับแอร์เอเชียมีทั้งพนักงาน แอร์แล้วก็สจวตนะครับวันนี้นำผีสามเกลอมาด้วยนะครับเต้นคนเดียวนะครับไปเดียวสามตัวเลยนะฮะก็เรียกว่าเป็นผีสามเกลอนะครับแล้วก็มีทีมโอเวอร์แดนนะครับของเอเชียด้วยนะครับที่มาร่วมในวันนี้นะครับบรรดาผีตาโขนครับด้านหน้าเวทีเลยนะเสียงดนตรีนะช่วงนี้ เป็นเอกลักษณ์และปัตลักษณ์ของชาวอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
สุดยอดครับเป็นการรวมพลังผีตาโขนที่ มากที่สุดนะครับตอนนี้
ยังมาได้อีกนะครับผีตาโขนที่ได้ยินเสียงครับเชิญครับเชิญที่หน้าเวทีได้เลยครับยังมาได้อีกยังมาได้อีกเรื่อยๆ
แฝงไว้ด้วยวัฒนธรรม ผีตาโขนคือชื่อเสียงเรื่องลือนามช่างสวยงดงามตาโลกเมืองไทย จากหัวข้าวเอามาทำเป็นหัวโขนหน้าตาโขนกลางมะพร้าวสีสดใส จมูกยาวแหลมคล้ายงวงช้างใหญ่ ตกแต่งแต้มลายหลากสีสันดูสวยงาม สวมเสื้อผ้า รุ่งร่างงามหลากสี
เอาไปแล้วผีตาโขนของพี่เอกราชดอย
แฟนซี ลวดลาย
现在有皮塔空表演在舞台前面，如果谁想看皮塔空表演，在可以看看在舞台前面呢。ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะขณะนี้ตอนนี้เรากำลังมีการเต้นของผีตาโขนนะคะก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่ต้องการถ่ายรูปนะคะหรือว่าอยากดูนะคะก็ขอเชิญที่ด้านหน้าเวทีเลยค่ะ
ของจริง Amazing Thailand
Ladies and gentlemen, let's enjoy ผีตาโขน dancing in front of the stage.
ผีตาโขน Festival this funny festival.
ตอนนี้ผีตาโขนก็เริ่มมารวมตัวกันเยอะแล้วนะคะ กำลังรวมตัวกันหลากหลายสีสันนะคะเรียนเชิญนักท่องเที่ยวนะคะ
สำหรับตอนนี้นะครับขบวนของท่านเจ้าพระคุณนะครับขบวนของเจ้าแม่นางเทียมนะครับก็
เดินทางนะครับมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับหลังพิธีเปิดนะครับท่านก็จะได้ชมขบวนนะครับ ในช่วงนี้นะครับประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องผีนะครับทุกผีเลยนะครับทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนนะครับขอให้มารวมกันที่หน้าที่ว่าการอำเภอด่านซ้ายนะครับในช่วงนี้ตอนนี้เลย นะครับโดยเฉพาะท่านที่ต้องการจะโชว์หน้ากากสวยๆนะครับมีโอกาสแล้วนะครับที่บรรดานักท่องเที่ยวเดินทางมาจากทุกทั่วทุกสารทิศนะครับที่จะได้มีโอกาสโชว์หน้ากากสวยๆนะครับหลายท่านใช้เวลาว่างมาเป็นแรมเดือนนะครับเรียนเชิญครับกลุ่มผีนะครับกลุ่มผีพี่น้องผีด้านหน้าเวทีเลยนะในช่วงนี้
สวัสดีท่านผอนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ท่านผู้อำนวยการเขตการศึกษา มัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำพูเขตการศึกษาด้วยความยินดี วันนี้สวมใส่กันมาหลากสีสันเหมือนกันนะคะ ทั้งสีดำสีม่วงนะคะ สีเขียวเลยนะคะณัฐพลดวงเท้าเศษนะคะ
ช่วงนี้เสียงนะครับอาจจะสู้รถแห่ไม่ได้นิดหนึ่งนะครับ <laughs> ครับก็ถือว่าสีสันครับขออนุญาตคารวะท่านเจ้าพระกวนท่านเจ้าแม่นางเทียมนะครับ ครับ ขออนุญาตคารวะท่านเจ้าพระกวนนะครับท่านเจ้าแม่นางเทียมนะครับขออนุญาตครับเหล่าบรรดาพิธีกรขออนุญาตนะครับ แล้วก็คณะพ่อแสนนางแต่งนะครับคณะ
เทียมประกายมาศเทวันนี เจ้าแม่กวนพ่อแสนนางแต่งนะครับซึ่งเป็นผู้ดูแล จารีตประเพณี 12 เดือนของชาวอำเภอด่านซ้ายที่เรียกว่าที่ 12 ของ 14 นะครับดูแลจารีตประเพณี 12 เดือนนั้นยังคงอยู่โดยเฉพาะงานบุญหลวงการเล่นผีตะโขนรวมทั้งเป็นคณะผู้ดูแลรักษาองค์พระธาตุศรีสองลักษณ์นะครับซึ่งเป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวอำเภอด่านซ้ายและของจังหวัดเลยนะครับ
ค่ะ这再来的是เจ้าพ่อกวน和เจ้าแม่นางเทียม是新庄社区中扮演重要角色的人物，他们受到尊敬的接纳并认为在引导社会和社会的精神方面，他们扮演指导和引领社区成员继续传统和地方信仰的角色。
พระเวท Palace led by เจ้าพ่อกวน and เจ้าแม่นางเทียม The Town's Mediums.
คณะที่ติดตามเจ้าพ่อเจ้าแม่พ่อแสนนางแต่งมาก็ จะมี ร่างทรงประจำหมู่บ้านที่เรียกว่าพ่อกวนจ้ำนะครับประจำหมู่บ้านแล้วก็ถ้ามีฝ่ายหญิงก็เรียกว่านางเทียม นางเทียมประจำหมู่บ้านนะเป็นร่างทรงฝ่ายหญิงนะครับ ก็จะมาจากหมู่บ้านต่างๆนะครับ รวมทั้งผู้ที่มีความเคารพศรัทธา ต่อองค์พระราชสีทองลักษณ์ ต่อ ศาลหลักเมืองของอำเภอด่านซ้ายก็คือ หอหลวงและหอน้อยซึ่งได้มีพิธีกรรมเสร็จสิ้นไปก่อนงานผีตาโขนนะครับ ผู้ที่มีความศรัทธานี้จะเรียกตัวเองว่าลูกผึ้งลูกเทียนนะครับได้ติดตามขบวนเจ้าพ่อมาร่วมพิธีเปิดด้วยนะครับ
หลังจากที่ ขบวนได้มาถึงนะครับก็จะไปตั้งขบวนนะครับ อยู่ที่ฝั่งหน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอด่านซ้ายนะครับก็จะมีขบวนต่างๆหลากหลายขบวนนะครับอาทิเช่น ขบวนเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวขบวนที่1ขบวนที่2ก็จะเป็นขบวนของพระเวสสันดรชาดก ขบวนที่3จะเป็นขบวนของท่านเจ้าพระกวนขบวนที่4จะเป็นขบวนของลุ่มน้ำหมันนำโดยเทศบาลนะครับตำบล ด่านซ้ายนางหอนาดีปากหมันและโคกงามขบวนที่4นะครับขบวนที่5ขบวนต่อไปนะครับก็จะเป็นโซน แห่งขุนเขาก็จะประกอบไปด้วยโป่งอีปุ่มโป่งสะทอนคนสูงและวังยาวนะครับแล้วก็ขบวนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสายการบินไทยแอร์เอเชียธนาคารไทยพาณิชย์ขบวนผีตาโขนอิสระนะครับทุกขบวนนะครับก็จะเริ่มตั้งขบวนด้านหน้าสถานีตำรวจนะครับอีกสักครู่เดียวเราจะได้เข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับต่อจากนั้น ขบวนผีตาโขนก็จะออกมาวาดลวดลายนะครับถือว่าเป็นผีตาโขนเปิดเมืองด่านซ้ายนะครับช่วงนี้ก็ถือโอกาสประชาสัมพันธ์ไปถึงขบวนผีต่างๆที่อยู่ทุกที่นะครับถ้าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์และช่วงนี้เลยครับด้านหน้าเวทีนะครับหลายท่าน วาดลวดลายผีตาโขนมาเป็นเวลาแรมเดือนนะครับเราก็จะมีโอกาสได้โชว์ในครั้งนี้นะครับถือโอกาสต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านที่เดินทางเข้ามาในเขตของอำเภอด่านซ้ายของเราครับ
ครับแล้วก็ ไฮไลท์ของงานในวันนี้ ซึ่งเป็นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นจารีตประเพณีที่จะขาดไม่ได้ก็คือ พิธี แห่พระเวสสันดรเข้าเมือง นะครับซึ่งจะเริ่มเวลาประมาณ 15 นาฬิกาหรือบ่าย 3 โมง จะเริ่มต้นจากพิธีบายศรีสู่ขวัญนะครับ ที่บ้านเจ้าพ่อกวนนะครับที่บ้านเดิน แล้วก็จะเคลื่อนขบวน มารอบแห่รอบวัดพลชัย3รอบนะครับ แล้วก็มีการจุดบั้งไฟฉลองนะครับ นี่คือไฮไลท์ของงานอีกจุดหนึ่งที่เป็น original นะครับหรือว่าเป็น traditional นะครับเป็นจารีตประเพณีที่จะขาดไม่ได้นะครับวันแรกมีการเบิกพระอุปคุตเพื่อให้พระอรหันต์ที่ชื่อพระอุปคุตซึ่ง เชื่อว่าอยู่ที่สะดือทะเลแล้วก็สมมุติเอาอยู่ในแม่น้ำนะครับอัญเชิญท่านไปปกปักรักษาเพราะว่าถ้ามีงานใหญ่ เผื่อว่าจะมีมารมาผจญนะครับเพื่อให้เกิดงานสงบเรียบร้อยและวันที่2ของงาน บุญหลวงก็จะมีการแห่พระที่เรียกว่าแห่พระนะครับก็จะนำด้วยเสลี่ยงพระพุทธรูปซึ่งเป็นตัวแทนพระเวสสันดรเพราะว่าเป็นพระชาติสุดท้ายนะครับชาติต่อมาท่านก็คือพระพุทธองค์พระพุทธเจ้านะครับตามด้วยพระสงฆ์4รูป แล้วก็พิเศษนะครับท่านเจ้าพระควรซึ่งเป็นผู้นำในพระประเพณีนี้ จะขึ้นเสลี่ยง บนบั้งไฟนะครับบนบั้งไฟ มีที่เดียวแห่พระที่อื่นนี่จะไม่มีนะครับมีเฉพาะพระพุทธรูปแล้วก็พระ4รูปแต่ไม่มี เจ้าพ่อกวนขึ้นบั้งไฟนี่มีที่เดียวนะครับเพราะนั้นพิเศษมากนะครับถ้าเป็นโบราณก็เหมือนกับโอ้ผู้นำขี่จรวดใช่ไหมฮะบั้งไฟนี่คือจรวดโบราณเพราะนั้น เป็นผู้มีบุญเท่านั้นหรือว่าผู้ที่ได้รับหน้าที่นี้เท่านั้นถึงจะนี่ก็เป็นความพิเศษที่อยากให้ท่านได้ไปชมนะครับเวลาประมาณบ่าย 3 โมงก็คือน่าจะเคลื่อนขบวนที่เป็นพิธีเปิดแล้วก็เรียกว่าพาเหรดโชว์นี้เสร็จไปสักพักหนึ่งนะครับบ่าย 3 โมงนะครับที่บ้านเจ้าพระกวนจะแห่เข้ามาที่วัดพลชัยก็เป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับอยากให้ท่านได้ไปดูประเพณีเก่าแก่ของชาวอำเภอด่านซ้ายนะครับ
ค่ะขออนุญาตแจ้งกำหนดการเป็นภาษาจีนบ้างนะคะ今天的就是2024年10月8号10点，我们在达善县政府前举行年บุญหลวง节和鬼面节开幕式。下午3点在เจ้าพ่อกวนเจีย举行พระเวสสันดร祝福仪式。3点半从เจ้าพ่อกวนเจีย到พลชัย寺举行迎接พระเวสสันดร和游行队伍到达พลชัย寺环绕佛堂3圈，然后举行迎接佛性入佛堂。当人修举火焰พลชัย寺后和人鬼面具仪式。ค่ะตอนนี้นะคะก็ฮอของเรามาแล้วนะคะ แสดงว่า ใกล้แล้วนะคะ ใกล้ถึงเวลาถึงกำหนดการแใช่ไหมคะค่ะขออนุญาตต่อนะคะ晚上7点在蓬柴寺举行佛教经文诵读仪式。而且在蓬柴寺还有在县政府前的主图舞台观赏音乐和古典舞会ค่ะก็ตอนเย็นของวันนี้นะคะ ก็จะมีพิธีเจริญพุทธมนต์ใช่ไหมคะ แล้วก็ส่วนด้านหน้าของเราก็